นี่คือของเสียที่อยู่ใต้ผิวหน้าของ พวกเราทุกคนนะครับนะหรือที่เขาเรียกกันว่าสิวนะครับก็สังเกตเห็นได้เลยว่าจะเป็นทั้งเม็ด นะเม็ดข้าวนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของเม็ดทรายนะบางคนก็จะมีจำนวนมากนะครับสำหรับบางคนก็จะมีจำนวนไม่เยอะนะครับแล้วแต่ว่า คุณจะเขาเรียกว่าเจอสภาพอากาศแบบไหนนะครับแล้วก็นี่คือนวัตกรรมใหม่นะครับนะนวดผลักสิวนะด้วยศาสตร์แม่มดนะครับ
นี่นะคะ ผิวหน้าหลังจากที่นวดเสร็จนะคะ นี่คือเมื่อสักครู่นะคะ ครูได้นวดผลักสิวนะคะ แล้วก็นวดมาร์กเย็นนะคะ ซึ่งเป็นการช่วยให้ผิวหน้าของเรานะคะ กระชับแล้วก็เนียนนุ่มนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้านะคะโอ้โหหลังนวดนะคะ รู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวหน้าของเราเบามากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าของเราเนียนนุ่มมากๆอะค่ะนะคะใครนะคะที่ยังไม่เคยลองศาสตร์แม่มดนะคะ ครูแนะนำเลยค่ะว่าทุกคนต้องได้ลองสัมผัสนะคะ การนวดแบบที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆอะค่ะแล้วเนี่ยเห็นไหมคะว่าปกติแล้วนะคะ ที่หน้าของครูนะก็จะมีฝ้ามีอะไรที่แก้มอย่างเงี้ยค่ะ แต่หลังจากที่ครูนะคะมาดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ของแม่มดออนไลน์นะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้นะคะ ครีมมนตาและกันแดดมนตานะคะสองตัวนี้นะคะ ครูดูแลมาตลอดเลย แล้วก็ในศาสตร์ของการนวดผลักสิวก็จะมีนะคะสองผลิตภัณฑ์นี้ที่ช่วยบำรุงผิวหน้าของเราให้กระชับขึ้นและล็อกหน้าเด็กให้กับเราด้วยค่ะนะคะ ใครที่สนใจศาสตร์นวดนะคะ สามารถติดตามหรือว่าสอบถามนะคะ แม่มดออนไลน์ได้ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะหมอที่รับนวดนะ Delivery นะคะ ก็คือกระจายอยู่ทั่วประเทศแล้วนะคะ คุณสามารถติดตามนะคะ แล้วก็หาแม่มดออนไลน์ได้เลยค่ะ